สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้จะชวนทำไวน์ไว้ดื่มกันค่ะ สีสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ เป็นไวน์จากแก้วมังกรแดงค่ะ รสชาติก็หอมหวานกลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ ใช้เวลาหมักเพียง ห้าถึงเจ็ด วันเท่านั้นเองนะคะ และวิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ และส่วนผสมก็จะมีแก้วมังกร หนึ่งกิโลค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งกิโล ยีสต์สำหรับทำขนมปัง หนึ่งช้อนชา และน้ำสะอาด สาม ลิตร เตรียมขวดโหลด้วยนะคะ เริ่มจากแก้วมังกรก่อนเลยค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วผ่าเอาแต่เนื้อนะคะ เราจะไม่ใช้เปลือกค่ะ สำหรับแก้วมังกรแดงเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากเลยทีเดียวค่ะ มีทั้งวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง และ บี สาม และยังมีวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง และยังมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความยืดหยุ่นของผนังหลอดเลือด ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงโรคความดันโลหิตค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะนำมาทำในรูปแบบไวน์ ประโยชน์ก็ยังไม่ได้หายไปไหนค่ะ พอเตรียมแก้วมังกรเสร็จแล้วเรามาเตรียมน้ำที่จะต้มกันค่ะ ใช้น้ำสะอาด สาม ลิตรนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายลงไป หนึ่งกิโลค่ะ จะเป็นน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ บางท่านถามว่าใส่น้ำตาลเยอะขนาดนี้ไม่หวานเกินไปเหรอคะ พอเราทำเสร็จแล้วความหวานไม่หลงเหลือเลยค่ะ น้ำตาลจะไปเป็นอาหารของยีสต์ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งจะกลายเป็นแอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ เราจะคนให้น้ำตาลละลายก่อนแล้วนำไปตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟด้วยไฟปานกลางนะคะ คนให้น้ำตาลละลายให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะใส่แก้วมังกรค่ะ ตอนนี้น้ำตาลละลายหมดแล้วใส่แก้วมังกรได้เลยค่ะ จากนั้นต้มต่อไปอีก สิบ นาทีนะคะ เราจะไม่ต้มจนเดือดนะคะ ใช้ไฟปานกลางแบบนี้ไปจนถึง สิบ นาที แล้วยกลงจากเตาได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีเครื่องวัดอุณหภูมิก็ใช้อุณหภูมิ หกสิบ องศานะคะ ที่เราไม่ต้มจนเดือดเพราะว่าอุณหภูมิสูงเกินไปทำให้สารสำคัญที่อยู่ในแก้วมังกรหมดไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วรอให้อุณหภูมิลดลงให้เท่ากับอุณหภูมิปกตินะคะ หรือจะอุ่นเล็กน้อยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะแบ่งออกมาหนึ่งแก้วเพื่อทำการ test ยีสต์นะคะ สำหรับยีสต์ที่ใช้ก็จะเป็นยีสต์ทำขนมปังค่ะ หาซื้อได้ตามร้านขายเบเกอรี่นะคะ ยีสต์ที่เพื่อนๆซื้อมาไม่ว่าจะยีสต์เก่า หรือยีสต์ที่เราซื้อมาใหม่ จะต้อง test ยีสต์ทุกครั้งนะคะ เพราะเราจะได้รู้ว่ายีสต์ที่เราใช้เสียหรือเปล่า และถ้าเจอยีสต์ที่เสียใส่ไปในไวน์ก็จะไม่เกิดเป็นไวน์นะคะ จากนั้นเราจะเททั้งหมดใส่ไปในโหลเลยค่ะ สำหรับโหลก่อนที่จะนำมาใช้ก็ล้างให้สะอาดและลวกน้ำร้อนก่อนทุกครั้งนะคะ ต่อไปเรามาทดสอบยีสต์กันค่ะ ว่าใช้ได้หรือเปล่า น้ำที่เราแบ่งไว้ค่ะ ใส่ยีสต์ลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นคนผสมให้เข้ากันค่ะ และรอประมาณสิบนาทีนะคะ ถ้ายีสต์ไม่เสียยีสต์จะขึ้นฟูเป็นฟองค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปสิบนาทีแล้ว เพื่อนๆจะเห็นมีฟองลอยขึ้นมา แบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเทใส่ในโถได้เลยนะคะ จากนั้นคนผสมให้ยีสต์กระจายไปทั่วนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลยค่ะ และการปิดฝาก็ไม่ปิดฝาให้แน่นนะคะ หมุนไปเพียงครึ่งเดียวค่ะ และระหว่างหมักจะมีแก๊สเกิดขึ้นค่ะ จากนั้นก็ติดวันที่ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะรอ ห้าวันถึงเจ็ดวันค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาห้าวันแล้วค่ะ เราจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะน็อกยีสต์เลยค่ะ เปิดฝามาหอมกลิ่นแอลกอฮอล์มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆผ่านไปห้าวันหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ และถ้าเราหมักต่อไปแอลกอฮอล์ก็จะแรงกว่านี้ด้วยค่ะ กรองด้วยกระชอนถี่นะคะ พอเรากรองเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะนำไปน็อกยีสต์ด้วยความร้อนค่ะ เพื่อนๆลองชิมไวน์ดูก่อนนะคะ ว่ามีรสเฝื่อนหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะปรับรสเฝื่อนให้มีรสหวานขึ้นอีกนิดค่ะ สำหรับตะกอนที่นอนอยู่ก้นโถก็คือยีสต์ที่ตายแล้วเราก็จะไม่ใช้นะคะส่วนนี้ จากนั้นนำไปตั้งไฟด้วยไฟปานกลาง เราจะปรับด้วยน้ำตาล แปดสิบ กรัมค่ะ พอใส่น้ำตาลลงไป เพื่อนๆจะเห็นว่ามีฟองฟูเกิดขึ้น ยีสต์กำลังรุมจะกินน้ำตาลค่ะ แต่ก็ไม่ทันแล้วค่ะ เพราะว่าความร้อนทำให้ยีสต์ตายค่ะ เดี๋ยวฟองก็จะยุบไปนะคะ ระหว่างนี้ก็ต้มไวน์ให้ร้อนได้ สี่สิบ องศา ก็ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็ผ่านขบวนการน็อกยีสต์แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะพักไว้ให้เย็นแล้วค่อยมากรอกใส่ขวดนะคะ และระหว่างที่รอเราจะไปต้มขวดที่เราจะใช้ในน้ำเดือดสักสิบนาทีค่ะ ต่อไปก็กรอกใส่ขวดได้เลยนะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ พอกรอกใส่ขวดเสร็จแล้วนำไปแช่เย็นให้เย็นฉ่ำๆเลยค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูค่ะ ไวน์แก้วมังกรแดง เหมาะมากๆสำหรับปาร์ตี้ที่บ้าน รสชาติก็อร่อยกลมกล่อมเลยค่ะ ตอนนี้ก็เย็นฉ่ำพร้อมที่จะชิมแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ และหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamJane ด้วยค่ะ และฝากติดตามเพจ MadamJane ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ และขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ